ประเทศกัมพูชาประเทศลาวอายุหกสิบแล้วเขาให้พ่อแม่เกษียณไม่ต้องทำงาน ให้ไปวัดไปรักษาศีลสิ้นเดือนลูกเอาเงินมาให้เอาไว้เดินทำบุญอยากกินอร่อยอร่อยก็ไปซื้อกินโลด คนไทยเราใช้พ่อแม่จนตายคามือ ใช้ไม่เกรงอกไม่เกรงใจเลย พี่พอไปเบิ่งงัวนี่เด้อ แม่ฝากหลานนี่เด้อ เป็นอาชีพเลี้ยงหลาน บางทีลูกเขาอยู่กรุงเทพให้เงินเดือนแม่พันห้า เพิ่นดีใจแห้งแห้ง ว่าธรรมดาได้ลูกกูพันห้าพันแด เงินเดือนพันห้าแต่ซื้อขนมให้หลานกินหมดเดือนไปสี่พัน คนแก่ใจดีเท่าเม็ดฝ้ายใจร้ายเท่าลูกมะตูม เวลาลูกตัวเองอยากจะกินขนมแม่กินไอติมบ่ได้กินมันสิตายบ่ คิดเห็นอย่างซ้ำไอติม บ่คือ อันนี้ลูก ขั้นเป็นหลานดิ ยายอยากได้ลูกโป่ง อะไรเอ้ยอันเท่าใดเนาะลูกโป่ง อันสามสิบเลยเอามาสองอันเลย หลานข่อยมากมากแห้งแห้ง ใหญ่ละเปอะ ไม่อยากว้าว รู้จักบุญคุณพ่อแม่เลี้ยงตอนแก่ชรา บางคนไม่เคยซื้อผลไม้ให้พ่อแม่กิน พอพ่อแม่ไม่มีฟันแล้ว กินแอปเปิ้ลไหม ไม่ต้องไปเอาใครยกตัวอย่างตมาเป็นต้น เทศได้มาก็เรียน เรียนพร้อมกันกับเจ้าว่าวัดยางเตี้ยนี่แหละห้องเดียวกันซ้ำ แต่เพิ่นฉลาดกว่าตมา อยากฉันต้มยำกุ้งไม่กล้าฉันต้องเก็บเงินไปมหาวิทยาลัย อยากฉันผัดเผ็ดหมูป่า ไม่กล้าฉัน เก็บเงินไปเรียน เรียนไปเรียนมาเมื่อหยุดเรียนมาสร้างวัด เทศได้เงินอยากจะฉันอร่อย ไปแล้ว ลิ้นจ๋าแควล่าแล้ว เห็นบอนี่ มักแนวใดกินโลด ตอนนี้ไม่มีฟันจะเคี้ยวอะไรแล้ว ตมาไปเทศที่อำเภอกำปงโสมจังหวัดกัมจังหวัดเสียนุประเทศกัมพูชา มันเป็นทะเลสวยงามมาก ตื่นเช้ามานี่ตัวกั้งขนาดนี้ใหญ่กว่ากุ้งนะโยมคล้ายๆกุ้งเรียกว่ากั้ง ตัวละสามร้อยห้าสิบ ซื้อมาเป็นสิบตัวปูใหญ่ขนาดนี้ หอยใหญ่ขนาดนี้หลวงพ่อเจ้าขาฉันเยอะๆนะคะอยากได้บุญ อาตมาบอกทำไมมึงไม่ดูฟันกู ไอตอนมีฟันไม่มีใครถวายพอหมดฟันแล้วเอามาถวายเพียบเหมือนตั้งใจจะมาเอากินเอง เหมือนกับมางานศพนี่ใครผิดโยม ที่มางานศพคนที่ผิดที่สุดคือพระ คนที่ถูกที่สุดคือแม่ครัว ตื่นเช้ามาแม่ครัวยังไม่ทันล้างหม้อเลย โชเฟอร์ขับรถไปบีบแตรที่วัดปี๊ดปี๊ด มอมมอมมอม มอมเจียแล้วเจียแล้ว มอม งานศพเจียแล้วเจียแล้ว อืมทำไมมาแต่เช้าแท้โยมโอ้พร้อมแล้วพร้อมแล้ว พอมาถึงปั๊บผู้ใหญ่บ้านประกาศแม่ครัวเด้อ ตอนนี้พระคุณเจ้ามาฮอดแล้ว แม่ครัวชักสิมาหาสแตกยังที่เต่าเลย ย่านจะไม่ได้กินหรอกพระ หมดอารมณ์เลย แต่แทนที่มันจะไปโทษคนขับรถไปรับพระไม่ โทษพระ บางคนก็บ่นอู้พระนี่มาระเกะระกะเฮ็ดหยัง บ่มีดอกระเกะระกะ พระเพิ่นฮู้โต เข้ามาปั๊บมีโต๊ะหมู่มีอาสนะมาถึงฮอดปั๊บท่านกันนั่งตามลำดับอาวุโสเลยเด้บ่ได้ย่างไปเกะกะใส่แม่ครัวเขาซิมแน่ บ่มีดอก อ่ามื้อนี้เด้อผัดมีเด้อ อย่าให้มีบักอึเด้อ บ่มีไปสั่งนั่งอยู่ไส บ่มีพัดลมเพิ่นก็นั่งฮ้อนอยู่ซั่นล่ะ ซุ่มไข่เจ้าก็เปิดพัดลมแต่ซุ่มไข่เจ้านั่นล่ะเพิ่นฮ้อนแต่พระบ่ฮู้จักฮ้อน พระมาถึงแล้วรีบจับยกกับข้าวมาพุบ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  กลิ่นหอมชุย ให้เราก็อดตั้งแต่เมื่อวาน พยาธิเริ่มทำงานจุกจักจุกจักจุกจัก ก็บ่ได้สัน เเชิญเจ้าภาพจุดธูปจุดเทียนบูชาพระรัตนตรัย เจ้าภาพอยู่ที่ครัวกว่าจะเดินมาถึง อิมินาสกาเลนะ ตังพุทธังอภิปูสยามะ สามจบ อะระหังสัมมาสามจบ มายังพันเตพระให้ศีลจบแกงเริ่มเย็นแล้ว ก็ไม่ได้ให้พระสันได้ พระมาจะโลกาธิปติสหัมปติกัดอัญชลี พระก็นั่งเวตามเวรตามกรรม นะโมตัสสะพอเข้ามือนี่ก็ไล่แมงวันภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สวดแล้วก็ไม่ได้ฉันอีก มาเด้อเจ้าภาพถือถ้วยถือแก้ง นะโมพร้อมกันสามจบนะโมตัสสะ มันเย็นหมดแล้ว อิมานิมยังพันติมะตะกะภัตตานิสาปริวลานิ ก็ไม่ได้ฉัน ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญเจริญนี่หยังกูหิวพอแห้งเลย นิมนต์สันหลายๆเด้อมอมเด้อ หลายจังใดมันเย็นพอแห้ง อีมานี่ให้มันแล้วยกมาห้อนห้อนให้พระสันนิฟ้าที่พาบ่แม่ครัว ไปงานศพใดนี่เสียงสับเนื้อมดมือตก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 เออตกตกตกเออ แต่ยกกับข้าวมาถวายพระมิแต่บักอื้อ เนื้อไปใส่ ไม่เข้าใจ อาหารยอดฮิตบ้านเรามีกี่อย่างหนึ่งบักอื้อ สองผัดกะหล่ำปี สามผัดไอ้วุ้นเส้นกับหน่อไม้ ผัดแตงกวา ผัดถั่ว แซ่บแซ่บ ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพเจ้าขอน้อมถวายบักอื้อ เช้าวันนี้มาบักอื้อ ผัดกะหล่ำปี ผัดวุ้นเส้นหน่อไม้ พรุ่งนี้เขาเปลี่ยนใหม่ ผัดหน่อไม้ ผัดกะหล่ำปีผัดถั่วต้มบักอื้อ สามสี่วันอยู่แค่นี้ เวลาเห็นอบตมาแม่ครัวในตาโต อันสวัสดีอบต อัน เอาอย่างดีเนาะอบตเอาเอาก้อยบอ เอาเอาก้อยบอเอาเอาก้อยดิบหรือก้อยขม เอาก้อยขมเนาะอบตเนาะเออถ้าข้าวเดียวเด้อใจเย็นๆเด้ออบต เฮ็ดปานอบตผัวมัน ผัวมันก็ไม่ได้เอาใจใส่ปานนี้ดิ แล้วเวลานิมนต์พระมาทำไมไม่ถามบ้าง พระครูก้อยบอ เอาเพี้ยน้ำบอ เอาลาบบอบอยกไปโลดจังไดเพิ่นกระสัน เริ่มต้นใหม่นะแม่ครัว ผู้ใหญ่บ้านประชาสัมพันธ์พรุ่งนี้เลยนับตั้งแต่เป็นวันนี้เป็นต้นไปบ้านเฮาสิปลอดบักอื้อ คืองดสักยี่สิบปีได้ไหม ถามว่าอร่อยไหมอร่อย เพราะว่าโยมนานๆไปที แล้วเจ้าอาวาสไปทุกวัน ตมาสามสิบห้าปีแล้วบักอึตลอด เดี๋ยวนี้ตมาเปลี่ยนแผนแล้ว ไม่เอา ถ้าวิ่งมาสีขอตมาจะไม่มาเพนบ้านเจ้าภาพ เลยไฟแดงปั๊บเลี้ยวซ้ายต้มเปรตปลาไหล ร้อยยี่สิบร้อยสาวร้อนร้อนไม่ต้องยะถา ไม่ต้องมีคนมาถวาย ถ้าไปทางอุทุมพรก็ไปเพนแถวแถว ห้วยทับทัน ผัดเผ็ดหมูป่า ไก่ย่างต้นสมอ อร่อยอร่อย ถ้าไปเทศแถวอุบลก็แวะวารินชำราบแม่น้ำ โขงแม่น้ำชี กุ้งเต้นกระดึกกระดึกกระดึก ห้าสิบห้าบาท อีหยังบักอึ โอ้ยหัวไม่มีระดับเลย เลี้ยงดูพ่อแม่แก่เฒ่า ยามแก่เฒ่าหวังเจ้าเฝ้ารับใช้ยามป่วยไข้หวังเจ้าเฝ้ารักษา ยามเมื่อถึงวันตายวายชีวาหวังลูกยาช่วยปิดตาเมื่อสิ้นใจ ตอนพ่อแม่มีฟันจะเคี้ยวอะไรไม่เคยซื้อให้ พอจะเข้าโรงพยาบาลโลเล่โลเล่อยากกินอย่าง เอาทุเรียนบอ เอาไก่ย่างบอ หายใจไม่ออกเออเออสิกินอย่างทุเรียนที่หายใจก็หายใจบ่ได้ บักปึก บางทีนี่มีดอกไม้ธูปเทียนนิมนต์ค่ะน้อย ไปใส่ละไม่ออกไปสวดนำทาง ขนาดมีชีวิตมันเดินได้มันยังไม่ไปวัดเลยนำยังไงมันก็ไม่ไป มีนำทางได้อย่างเดียวราชรถมารับรอบเมนสามรอบ นั่นแหละนำทาง ไปวัดตอนมีชีวิตอยู่ดีกว่าไปตอนตาย ไอ้ที่เขาไปเคาะโลงศพก๊กก๊กก๊กเชี่ยนเอ้ยรับศีลเด้อ ถ้าเชี่ยนลุกขึ้นได้มึงรับไปโลดกูตายแล้ว กูบ่จำเป็นดอกศีล เชี่ยนเอ้ยจ่าโดยยวง มีแต่เครื่องในแซบแซบโอ้มาให้จามบานแล้วมาให้แล่แล้ว ไอ้ที่เขาไปเคาะเป็นการเตือนสติเพราะคนไทยไม่ชอบให้ใครเตือน เชียนเอ้ยรับศีลให้ใช่เออถึงเวลารับศีลแล้วถ้ามาบอกเอ้ยมึงมาว่าอย่างพระเสียศีลอ้าว กูบอกหูคว่ำบอก มึงว่ากูไม่รู้เรื่องไงทำไมต้องมาสอนกูโกรธ เลยไปสอนสอนทางศพ ไอ้ที่เขาจัดกับข้าวนานศพไม่ได้จัดให้คนตายกินแต่จัดเพื่อสอนคนมีชีวิตอยู่ สอนยังไงให้คนดูว่านี่นะใครมีพ่อแม่ยังมีชีวิตอยู่ให้จัดสำรับกับข้าวให้กินตอนมีชีวิตอยู่ถ้าตายแล้วไม่ต้องมาจัด เมื่อพ่อแม่ตายไม่ต้องจัดเขาถามเป็นหยังคือบ่จัดข้าวมันจัดพอแห้งแล้วตอนมีชีวิต ตายแล้วจามันบืน แล้วแล้วจามบืนเลย สอนคนมีชีวิต แต่ไม่ทำ ไม่ทำ เสร็จงานศพพ่อแม่ เอากระดูกมาไว้บนบ้าน มีปัญหา ไว้บนบ้านสักสองเดือนหลานเล็กๆแพ้อากาศมันก็ไอแค่แค่แค่เห็นบอนะมันคลำ เห็นบอนะกระดูกพ่อเจ้าอยู่มันคลำหลานบอสบายเห็นบอมันคลำย้ายจากบ้านไปไว้ที่ยุงข้าว ข้าวเกลียงเห็นบอนะยุงข้าวมันคลำข้าวบนเหลือมันคลำ คลำมีอย่างกระดอกกระเดือด เฮ็ดจังไดเอาไปวัด เมื่อไปวัดแล้วก็ไม่เคยมีใครไป ทิ้งอยู่นั่นแหละ แต่ศาลพระภูมิจุดธูปเช้าเย็นเช้าเย็นเช้าเย็น ให้น้ำแดงน้ำเหลือง ญาติทางไหนของมึงศาลพระภูมิ แต่พ่อแม่ไม่เคยไปปัดกวาดไม่เคยไปมีน้ำแดงน้ำเขียวเซ่นไหว้ อันนี้มีไฟประดับประพุบประพับ โอ้ยปานจัดงานวันเกิดขน้อยขอเลขเนี่ยเด้อศาลพระภูมิ ยิ่งวันไหนหวยออกจุดทั้งวัน คนซื้อหวยมีอาการอยู่สามอย่าง เช้าวุ่นวายบ่ายตื่นเต้นเย็นนั่งเศร้า ตอนเช้าก็ว่าได้เลขอย่างน้อได้ตังผู้น้อได้นอน้อได้ที่แท่งเลขได้น้อ พอบ่ายสามตื่นเต้นจุกตัก โอ้มันสิมาบ่น้อเนี่ย มันฝันบ่ค่อยดีเด้ว่า ว่าสิบ่ซื้อจังไดดอกบุ สี่โมงเย็น กูว่าสิเศร้าแล้วมันมาชวนคุณซื้อ งวดที่แล้ว เมียตื่นเต้น พอหวยจะออกปั๊บตื่นเต้น เหงื่อออกเข้าห้องน้ำ รางวัลเลขท้ายสองตัวประจำวันที่หนึ่งธันวาคม เลขที่ออกแปดสี่ แม่บักหามแปดสี่ฮะแปดสี่ฮะ รางวัลที่หนึ่งประกาศมาเก้าสี่ ถึงอีกแล้วแม่บักฮะ ตกใจแห้งเปิดประตูห้องน้ำมาเลยมายืนจงโกงอยู่หน้าทีวี น้ำติดเส้นผมมากระหยดใส่หัวผัวตัวเนาะ ผัวกันแนมเบิง ป้าดมาคือใหญ่แท้เนาะวะ เมียไม่ทันรู้ตัวว่าตัวเองแก้ผ้าอยู่นะ มันดีใจแห้งเลยทั้งเรื่องทั้งลางทั้งเทิงไหน ก็ร้อยคูณร้อยเนาะ พ่อแม่บังหำ คือไงแท้ บีบี เมียบอกตบไหล่ผัวบ่ไงจังไดมันทั้งเทิงทั้งลางเด้นี่ว่า เพิ่นว่าหมายถึงพวกถูกหวยนะทั้งบนทั้งล่างเด้บ่ไงจังไหนทั้งล่างทั้งเทิงเด้นี่ ผัวบอกเออก็แม่นอยู่ ทั้งทางทั้งเทิงไม่ไงอยู่แต่ว่าเจ้าหูตัวบอกว่าได้ใส่เสื้อมาอ้าววิ่งไป ลืมตัว ไม่ใส่เสื้อผ้ามาเปิดประตูมาเลย ภาพไม่ต้องเซ็นเซอร์เลย ตอนแก่เฒ่าหวังเจ้าเฝ้ารับใช้ยามเมื่อถึงวันตายวายชีวาหวังลูกยาช่วยปิดตาเมื่อสิ้นใจวันนี้สูญเสียชีวิตไปแล้วลูกหลานก็ทำบุญให้ งานศพจะเหม็นงานศพจะเน่า งานศพจะหอมก็เพราะลูกหลาน วันนี้เป็นงานศพที่หอม เพราะคนมาหลายหลาย ที่อำเภอประโคนชัยมีหมู่บ้านหนึ่ง พี่สาวคนโตเป็นคนขี้เหนียว น้องชายอีกสามคนเป็นคนใจกว้างไอ้คนหนึ่งเดินซื้อวัวซื้อควายไอ้คนหนึ่งเจ้ามือไฮโล ไอ้คนหนึ่งชอบตีไก่ เพื่อนมันเยอะที่บ้านนี่ พอตายปั๊บเอ้ย อันเมียกูแม่กูตายเลยได้นี่เออเดี๋ยวมาแลกเด้อไปซอยไอ้กลุ่มไฮโลก็มา มาถึงมันน้อยเออพี่ เนี่ยเขามายี่สิบคนเบียร์มาสักสิบขวด
บ่เหลืออย่างดอกกูบ่เหลืออย่างดอก จังใดก็บ่เหลืออีหยังบ่เหลือเลยมันมาจังสีมันกินจังสี
เขามายี่สิบคนหนึ่งหมื่นบาทไอ้เบียร์สิบขวดยังบนกระวนกระวาย วันที่สองไอ้กลุ่มชนไก่มาก็หนึ่งหมื่นอ่าเอาเบียร์มา
มาถึงแล้วมาถึงแล้ว
ไม่รู้จะทำยังไง ไอ้ลูกชายคนที่สองไปแบกศพ แบกศพพาถนนเลย อ้าวใครอยากทำบุญอยากกินเหล้ามาบ้านกู โอ้ยโยมเอ้ยเจ้ามือไพ่ไฮโลขนเบียร์ไปให้เพียบ หมูไม่รู้มาจากไหน เพราะตนีทีเหนียวงานศพเน่า งานศพเหม็น วันนี้ลูกหลานเนี่ย เมียด้วยเนาะยังไม่ตายนี่ คุณสำรวย อันนี้เป็นอดีตเมียไปแล้ว อันนี้อดีตเมีย พอตายปั๊บเป็นอดีตเลย เห็นไหมเจ้าวาดพอมรณภาพขึ้นป้ายเลยอดีตเจ้าวาดยังไม่ทันได้เผาเลย อันนี้ก็อดีต ก็ ลูกๆก็ต้องเข้าใจนะ หลังจากทำบุญตักบาตรพรุ่งนี้วันอาทิตย์ชาปนกิจวันจันทร์ทำบุญตักบาตรเสร็จเปิด YouTube ใส่ตู้ใหญ่ๆให้แม่ฟัง จีบได้แฟนฉันตายแล้ว ให้แกเปิดเช้าเย็นเช้าเย็นไป ลูกก็หลายคน คุณธัญพร นี่ก็เป็นลูกสาว คุณสมปองบุตรเขย คุณทศพล บุตรชายคุณสุชาดานี่ก็ลูกสะใภ้ ทำได้ดีได้สวยงาม ติดถนนลาดยางคนมองเห็น สวยงาม บางคนมางานศพนะคนเฒ่าคนแก่พอไปเห็นศพเขาตั้งได้ดีมีดอกไม้ประดับประดาเดินไปเดินมามาจมผู้เดียวดิ เพิ่นเฮ็ดได้งามเนาะกูอยากตายน้ำข่าวเด้เพิ่นว่า อยากตายก็ตายโลดบ่เป็นหยัง ตายแล้วอย่าลืมซุย ตายเมื่อไหร่ก็โทรมา บ่ยาก เพราะอาตมาเป็นพระใจง่ายนิมนต์ทางโทรศัพท์ก็มาได้ ถวายมากก็มาบ่อยถวายน้อยครั้งเดียวพอ เออโอเค ลูกหลานทำบุญไปให้ ดูแล้วสะอาดสะอ้านคนเฒ่าคนแก่ผู้เฒ่าผู้สาวมาเป็นกำลังใจให้เจ้าภาพ มางานศพอย่าบ่นเรื่องอาหาร บางคนชิมปั๊บบ่แซ่บ ขั้นอยากแซ่บกินบ้านเจ้าของ อันนี้ตับเข้มเข้มวะ จืดจืดวะ เผ็ดเผ็ดกินบ้านเจ้าของโลด ห้าคนปรุงร้อยคนกินถูกใจทุกคนเป็นไปไม่ได้ ขนาดในบ้านนะมีลูกสองคนผัวหนึ่งคนยังรสชาติไม่เหมือนกันผัวฟุบโอ้เข้มขนาด ลูกคนหนึ่งพอดีเลยแซ่บแซ่บอีกคนหนึ่งจืดขนาดเลย ไม่มีพอดีหรอก บางคนมาช่วยงานศพปั๊บกลับบ้าน ฟาวเดอร์ไปเลี้ยงง่วง บางคนมาช่วยงานศพปั๊บมีเลขบัญชีถือไปยัดชึบจากบัญชีหนึ่งร้อยบาทนั่งโต๊ะ บางคนมาช่วยงานศพไปไปสกิดแม่ครัวค่อยมาเอากลับเด้อค่อยเอาเนื้อ ค่อยเอาเนื้อไปเฮ็ดกินน้ำบ้านแซ่บแซ่บบ่ต้องบ่รบกวนดอกซ้ำนี่นะ ก็จากนี้ไปสีขอมันจะไปกี่กิโลมันก็ไปซื้อเลย บางคนได้อย่างนอกกินข้าวมาแรงจากแล้วไปเบิ่งงานศพพุ่นละ กะว่ามาเอาอย่างเดียว จากแล้วไปงานศพแหละ กลับไปหิ้วสามถุงเป็นอย่างไรแม่ไงบอกคือ บอกคือดอกกูว่าแล้ว บอกคือนี่สามถุงเลย ถุงละสามสิบบาทสามถุงก็เก้าสิบ ช่วยห้าสิบบาท บอกคือ เป็นจังไรแล้วบอกคือ สักกระป๋องหนึ่งก็บ่ได้เว้ย อันนั้นก็สวนเลยบ่ฮูบ่แนวนี่มันเป็นจังซี่ละ มันก็กลายเป็นผิด งานศพไม่มีใครเตรียมเรามาก็มาด้วยใจบริสุทธิ์มาทำบุญด้วยใจบริสุทธิ์นั่นแหละจึงจะเป็นบุญ ไม่ใช่มุ่งแต่มาเอาบางทีเจ้าภาพเห็นนะ อ่าเอ้ย เพิ่นเอาอีกแล้ว อย่าเว้า ให้มันแล้วงานเฮาแต่ก่อน อันเอ้ยผู้นั้นเพิ่นก็เอาอีกแล้ว เพิ่นอยากให้เพิ่นเอาไปโลด ให้งานศพพอเฮาเนี่ยมันแล้วไปก่อน เดี๋ยวพอมันได้เฮาไปเอาคืน ศึกล้างแค้นเนื้อ ยิ่งช่วงนี้โยมโมยตมารำคาญมากเลย เจ็ดโมงเช้าไปถึงหกโมงเย็นรำคาญเลย เบอร์หนึ่ง อันนี้ออกไปเบอร์สอง อันนี้ไปทางเบอร์สาม มีแต่คนดีทั้งนั้นเลย ไม่มีคนชั่วสักคนเลยเลือกคนดีมีคุณธรรม อุ้ยทำไมมันดีเยอะแท้คนประเทศไทย เบอร์สามไปเบอร์สี่ เบอร์สี่ยังไม่ทันออกกระเทียมเด้อกระเทียม ไอ้กระเทียมยังไม่ทันออกเบอร์หก ใจถึงพึ่งได้เบอร์หก อันนี้ยังไม่ทันออกต้นไม้เด้อต้นไม้ต้นกระเทียมไอ้ต้น มะม่วงก็มี ปลายต้มก็มีปลายกล้องก็มี เบอร์เจ็ดมาอีกแล้ววุ่นวาย แทนที่มันจะไปมันวนอยู่นั่นแหละวนแล้ววนอีกซ้ำๆซากๆโอ้ขนาดอาตมาอยู่ในวัดป่ายังรำคาญแล้วคนในหมู่บ้านจะเท่าไหร่ ระวังเด้ออสมนะรับเข้ามาเท่าไหร่จ่ายให้ครบด้วยนะ รับเข้ามาหนึ่งร้อยก็จ่ายหนึ่งร้อยไม่ใช่ไปหักแปดสิบนะมัน มันบอกคือได้อสม เที่ยวก็ได้ไปเที่ยวแล้วที่ทะเลก็ไปแล้วก็พาไปตั้งสามวันสามคืนอย่าลืมนะหนึ่งร้อย อย่าไปหักมุมเขาเด้มันบอกคือได้ อ่าญาติโยมตอนนี้ก็ สิบเก้านาฬิกาสิบแปดนาทีใกล้จะถึงเวลา พระสวดแล้ว โยมบางคนอู้คือน้อยแท้ บอกเป็นยัง ขั้นอยากฟังอีก ใส่บาตรฉลองเสร็จให้ผู้ใหญ่บ้านเรียกประชุมและก็หาอาสาสมัครตายคนหนึ่ง หาอาสาสมัครตายคนหนึ่งปั๊บก็โทรไปหาอาตมาเลย เพราะอาตมายังใช้เบอร์เดิมไม่เคยเปลี่ยนแปลงสิ่งเพิ่มเติมก็คือ Facebook ไลน์ Messenger Instagram นั่นคือสิ่งที่เพิ่มเติมแค่นั้น อขอบคุณท่านเจ้าภาพทุกคน ขอบคุณท่านผู้ใหญ่บ้านขอบคุณอบตขอบคุณทุกคนที่มาให้กำลังใจเจ้าภาพขอบคุณอสมขอบคุณเจ้าบัญชีขอบคุณแม่ครัวแม่ไม่ได้ฉันกับเขาก็แล้วแต่บักอึ ก็ขอขอบคุณ ขอให้มีความสุขความเจริญในท้ายที่สุดนี้บุญกุศลทั้งหลายที่ญาติโยมได้ บำเพ็ญมาแล้วจงเป็นตบะเป็นอำนาจเป็นบุญส่งถึงคุณพ่อวิเชียร คุ้มภัยให้รับส่วนบุญส่วนกุศลนี้ด้วย ตลอดถึงญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่ให้กำลังใจเจ้าภาพในโอกาสวันนี้นั้น จงเจริญด้วยอายุวันนะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติพิพัฒนมงคล